เพิ่นพาเขาไปเบิ่งหนังแน่
ไป
มื้อนี้เด้
ได้
มันเซาเฮ็ดอีหยังแบบนี้ได้บ่
หึ
มันสิเซาเฮ็ดได้ไปจังเสีย
จักหน่อยก่อนขัดไว้จักหน่อย ขัดแล้วหน่อยหนึ่งมันจึงไป
มันใสมากแล้วตัวเองเดี๋ยวคนอื่นก็มาชอบ
สัก5 นาที
ด้วยเนี่ย
คิดหนึ่ง3-4 ครั้งหรอ
มันใสแล้วเพิ่นพอแล้วขาเพิ่นน่ะนะ
ใส่แล้วอีกครับมึง
โอ้มันแตกตู่เป็นน้ำนมปะคักเลยอะ จะพอกไว้กี่นาที
5 นาที
5 นาทีล้างออกคือใสเลย
ใช่
มีน้ำนมมีน้ำผึ้งมีวิตามิน B3 นะคะพี่น้องอาโลแบบมักขัดแห้งแห้งขัดแห้งใสแห้งขาวดูสิพาเข้าไปเบิ้งใกล้ๆเลย อู้ใสมาก ใสมากตัวเอง อู้
ใช่ไหม
ใสแล้วเราล้างเกลือออกแล้วมันจะแตกตัวเป็นสบู่จริงไหม ทำสิ ทำสิทำสิทำสิ นี่เป็นสบู่จริงๆด้วยสบู่หลายพร้อม อู้ เลิศมาก 2 in 1 ค่ะทุกคนสครับลูกทุ่ง นี่นะคะความใส นี่ ดำข้ามดำแดดดำกรรมพันธุ์อย่าคิดว่างามไม่ได้ค่ะพี่น้องสครับลูกทุ่งเอาอยู่แน่นอนทาเซลล์ผิวแล้วก็ไปโบกครีมกันต่อนะคะดูผู้ชายขาวมาก โอ้ พอแล้วมันสะอาดแล้ว
มันเป็นสบู่อยู่ล้างออก
อู้